สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่อง Swiftie Craftmer กันนะคะ ก็ห่างหายไปนานนิดนึงเนาะ ประมาณ 2 สัปดาห์ <laughs> มันก็ไม่นานหรอกที่จริง ก็วันนี้ผมก็คิดบ้านแบบในโหมดเอาชีวิตรอดออกนะคะ ก็อยากจะมาสอนสร้างกันนะคะ ก็ ไปเริ่มที่สร้างกันเลย โอเคนะคะ ขั้นแรกก็ให้วางบล็อกหิน แบบนี้นะคะ 3 บล็อก แล้วก็ 4 5 5 6 7 7 บล็อกนะคะ แล้วก็มาด้านนี้อีก 1 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหม โอเค หน้านี้ก็นับมาอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาถึงตรงนี้เนี่ย ให้วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็แบบนี้ ตรงนี้ก็เชื่อมกัน ฮะ จากนั้นนะคะ ให้วางบล็อกไม้เนี่ย 3 บล็อก 1 2 3 ตรงนี้เป็นประตู แล้วก็วางแบบนี้ ตรงนี้เว้นไว้ เปิดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระจกตรงนั้น นี่ก็ขึ้นเลย แล้วค่อยมาเจาะทำอันนั้นทีหลัง หน้าต่าง ใช่ ใส่กระจกทีหลังเนาะ ก็วางทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนบ้านที่ขอมาว่าบ้าน ริมทะเลสาบ เดี๋ยวตอนนี้บุ๋มยังคิดไม่ออกนะคะ ถ้าหากบุ๋มคิดออกแล้วก็จะมาสร้างให้ดูกันนะคะ โอเค ต่อไปให้วาง บล็อกไม้แบบนี้ด้านหน้า แบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยบันไดกับหัว บันไดหินกับหัว แบบนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องวางกับหัว เป็นทางขึ้นนั่นเอง เฮ้ย มาทำอะไร โอเคนะคะ ถึงตรงนี้ก็มาแบบนี้ ต่อไปข้างในนะคะ ก็วางพื้นก่อนขั้นแรก ฮะ ต่อไปตรงนี้ ก็วางขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย เว้นไว้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ละ ตรงนี้ก็วางขึ้น อ้าวไม่ใช่ แค่นี้พอ จะวางขึ้นแบบนี้ แล้วก็เว้นไว้2ช่องเป็นที่ใส่กระจก ด้านนี้ก็ขุด2ช่องด้วย อ่าฮะ ตรงนี้ก็เป็นปล่องใส่ประตู เดี๋ยวนะ มันมีตรงไหนอีกหน้าที่เราจะใส่กระจก มีแค่นี้แหละ โอเค แล้วก็วางมาอีก1ชั้นก่อน ตรงนี้เป็นชั้นหลังคานะคะ โอเค ก็ปิดไปเลย เสียงตุ๊กแก เสียงตุ๊กแก <laughs> โอเค ผมว่าจะแคส The Sims 4 อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากดูไหม ก็ดู Minecraft ไปก่อนแล้วกันเนาะ อ้าว ก็วางบันไดกับหัวรอบๆเลยนะคะ อ้าว โอเค อ้าว ทำไมไม่ออก ทำไมจะมืด ทำไมจะมืดอีกแล้ว จะมืดหรือเพิ่งสว่าง ฮะ ช่างมัน ก็วางนะคะ วางรอบๆ โอเค ต่อไปก็วางแบบนี้นะคะ บันไดธรรมดาเลย หน้านี้ เฮ้ย มืดทำไมล่ะซาร่า ไม่เอา โอเค เดี๋ยวบุ๋มนำแป๊บนึง โอเค ต่อไปแล้วก็วางไม้ด้านในนะคะ โอ้ไม่ใช่ด้านในสิ เออใช่ ด้านในก็ด้านใน อ่าฮะ วางให้เต็มไปเลยก็ได้ แต่บุ๋มยังไม่อยากวางเต็มอ่ะ วางแค่นี้ก่อน แล้วก็วางไอ้สแลบไม้อ่ะ แบบนี้นะคะ อือฮึ ไม่ใช่ ผิด อย่างนี้แต่หาก โอเค แล้วก็ใช้ไม้ปิดอีกรอบ เอาไม่ใช่ ใช้หิน cobblestone เนี่ยวาง ให้เต็มไปเลย อ่าฮะ ต่อไปก็ใช้สแลบเหมือนเดิมนะคะ วางเข้ามา1บล็อก โอเค ตรงนี้ก็วาง อ้าว ไม่ได้ แบบนี้แล้วกัน โอเค ก็เกือบเสร็จแล้ว เราเหลือวางกระจก ต้องก็วางไปเลยนะคะ กระจก แผ่นกระจกก็ได้ หรือว่าบางคนขี้เกียจเป็นคราฟเป็นแผ่นกระจกก็วางเป็นไอ้บล็อกกระจกไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็วางประตูซะ อ่าฮะ เราเหลือด้านนอก เนี่ย ที่เราเตรียมรั้วไว้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ก็รั้วนะคะ วางเริ่มจากตรงนี้ อ่าฮะ ก็ยาว มาด้านหน้าเนี่ย แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็เอา ทอชเนี่ย ปักซะ ตรงนี้ วางเป็นเหมือนตัวหนังเนาะ หน้าแท็บดอ โอเค <laughs> ตัวนั่งจริงๆ ตกแต่งด้านในก็ตกแต่งกันเอาเองแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บุ๋มขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์กันด้วยก็ดีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ